สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหน้องลิซ่าทำให้แอดมีความสุขทำคอนเทนต์ไปก็มีความสุขทุกวันเลยนะ ตอนแรกๆนั่งหงอยอีกแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงนั่งหงอยตลอดใช่ไหมเพราะบางทีแบบนั่งนั่งหงอยๆพอเปิดน้องลิซ่ามาเจออะไรต่างๆเนี่ยทำให้แอดเนี่ยชื่นอกชื่นใจได้ทุกวันจริงๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไม่รอช้ามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าดูในคลิปแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าน้องลิซ่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหยุดร้องไปแป๊บหนึ่งนะครับชะงักเพราะอะไรนะครับเขาก็มีการอธิบายไว้ว่าเนี่ยน้องลิซ่าร้องเพลง Boombayah แล้วจะมีท่อนหนึ่งปรื๊ดแลมโบเพื่อนๆจำได้แน่นอนถ้าใครเป็นแฟน Blackpink ต้องจำเพลงนี้ได้นะครับซึ่งก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าพื้นฐานเพลงของ Blackpink เนี่ยจะมีความติดเรทอยู่นิดนึงนะครับ18 19 บวกอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงก็จะเป็นการตีตลาดในส่วนของทั่วโลกแล้วก็แฟนอินเตอร์เป็นหลักตั้งแต่ตอนที่ตั้งวงอยู่แล้วเพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของเพลงอาจจะมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเพลงนี้ก็จะมีท่อนหนึ่งที่น้องลิซ่าเขาก็ร้องเป็นท่อนแรปของน้องนั่นแหละแล้วอยู่ดีๆเนี่ยคนในคอนเสิร์ตก็คือ Blinks ของบาร์เซโลนานะครับเขาก็ทำการแบบว่าร้องท่อนนี้แทนน้องลิซ่าแอดก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมน้องลิซ่าถึงตกใจขนาดนี้นะครับ แอดก็เลยนำคอมเมนต์เนี่ยมาฝากกันว่าเขาน่าจะหมายถึงเรื่องนี้นะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ เขาก็บอกว่า
บาร์เซโลน่าลั่นทำให้คอนเสิร์ตในฝันเป็นไปได้
ที่เขาบอกว่าคอนเสิร์ตในฝันเป็นไปได้ก็เพราะว่า Blink Barcelona ตอนนี้นะครับใน Twitter เนี่ยโดนชื่นชมว่าเป็นโอ้โหเป็น Blink แบบตัวยงตัวพ่อตัวแม่อะไรก็ว่าไปเพราะว่าไม่ว่า Blackpink จะร้องเพลงอะไรก็เหมือนเปิดอับดุลเลาะห์นะครับว่าอับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยอะไรอย่างงี้ตอบมาตอบกลับได้หมดทุกเพลงนะจ๊ะลองมาสิจ้าได้หมดอะไรอย่างงี้โอ้โหประเทศอื่นต้องร้อนๆหนาวๆกันแล้วนะว่าจะทำได้ดีกว่าเขาแค่ไหนประเทศไทยก็ห้ามยอมแพ้นะจ๊ะ อ่ะมาดูอันต่อมานะครับอันนี้เขาก็บอกว่าเนื้อเพลงที่เปลี่ยนคืออะไรอ่ะฉันคิดว่าฉันไม่เคยได้ยินนะ ตรงนี้แหละที่แอดทำให้แอดสงสัยนะครับ เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ คนต่อมาเขาก็เลยบอกว่า
ตั้งแต่เดบิวต์มาพวกเขาแสดงแต่เวอร์ชั่นที่ถูกเซ็นเซอร์
อะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้นะก็น่าจะหมายความว่าเพลง Boombayah เนี่ยน่าจะมีเวอร์ชัน uncensor อยู่ ก็คืออาจจะไม่มีคำล่อแหลมในเพลงนั่นเองครับ และตัวของ Blink Barcelona เนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าแฟนคลับของ Blackpink มีทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กไปยันคนสูงอายุอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะมีน้องๆหนูๆ เด็กๆที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะฟังคำแบบล่อแหลมอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยมีการเซ็นเซอร์ให้เลยน้องลิซ่าก็เลยชะงักนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่แอดคาดเดานะ ซึ่งแอดก็ฟังไม่ออกจริงๆว่าน้องเนี่ยเปลี่ยนท่อนหรือน้อง Blink Barcelona เขาเปลี่ยนท่อนไปยังไงบ้างเพราะมันเสียงมันอึกทึกนะเราไม่สามารถจับจุดได้ว่าเขาร้องว่าอะไรนะครับใครหูดีๆกว่าแอดเนี่ยก็ไปฟังกันได้นะจ๊ะอ่ะคอมเมนต์ต่อมากันเลยดีกว่านะครับเขาก็บอกว่า คนที่ฉันชอบคือ Blackpink และคนที่ฉันชอบรองลงมาก็คือบาร์เซโลนา Blinks นั่นเองนะครับ นี่ไง เพราะตอนนี้เนี่ยเขามีการชื่นชมมีการแบบยกยอเปาปั้นกันนะจ๊ะว่าตอนนี้บาร์เซโลนา Blink เนี่ยนำโด่งไปเป็นที่หนึ่งของโลกไปแล้วนะตอนนี้ที่ทำให้วง Blackpink เนี่ยประทับใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ห้ามยอมแพ้นะจ๊ะอ่ะคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่า
ทำไมพวกเขายังคงใช้เวอร์ชันที่เป็นมิตรกับเด็ก ในเมื่อทอลลี่ไม่ได้ใช้เวอร์ชันที่เป็นมิตรกับเด็กจริงๆ
อะไรแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับแต่ละเพลงนะไม่ธรรมดานะเพลงของอัลบั้มล่าสุดก็ความหมาย นะจ๊ะบางเพลงแอนตี้ถึงกับกระอักเลือดเลยโดยเฉพาะเพลง Shut Down นะครับเงียบปากไปเพราะว่าโพสต์ต่อมาจะเอาการที่น้องเนี่ยเต้นเพลง Pink Venom ในการแบบส่ายก้นส่ายสะโพกยกย้ายส่ายเอวนะจ๊ะ พระเจ้าแล้วดูดิแอดเนี่ยหัวใจสั่นไปตามแบบแก้มก้นของน้อง <laughs> ต้องขอโทษนะที่พูดอย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่เห็นสิ่งแรกที่ดังเราไม่ทันได้ตั้งใจโฟกัสมันก็ต้องเห็นมาก่อนแล้วเพื่อนๆใครจะไม่เห็นน้องแบบ Taste that pink Venom Taste that pink พระเจ้าแล้วแบบ เห็นไหมใครจะไม่เห็นแล้วกล้องมุมนี้คือเสยด้านบนแล้วนะแต่น้องเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายหุ่นดีชัดทุกสัดส่วนเห็นปะพอสะบัดปะทีก็แบบพระเจ้าหัวใจก็ไม่อยู่กับตัวแล้วนะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะจ๊ะมีใครเป็นแบบแอดบ้างก็คอมเมนต์บอกแอดกันได้นะ <laughs> สะบัดให้พวกเห็บเหาเห็บไรแบบอย่างพวกแอนตี้เนี่ยกระเด็นกระดอนไปให้ไกลตีนเลยนะจ๊ะอุ้ย พูดผิดนะเนี่ยไม่เป็นไรช่างมันนะครับอ่ะมาอันต่อมากันดีกว่านะครับโพสต์นี้เนี่ยก็เป็นการชื่นชมน้องลิซ่านะครับซึ่งเป็นอะไรที่น้องลิซ่าเนี่ยทำได้ทุกๆคอนเสิร์ตอยู่แล้วอย่างที่แอดบอกว่า energy ไม่ตกนะครับแต่ด้วยความที่ว่าบาร์เซโลนา Blink เนี่ยเขามีการเชียร์ที่ค่อนข้างจะแบบ ฮึกโหมจะสังเกตว่าน้องลิซ่าวันนี้จะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปดูเหมือนมีความแบบสดชื่นหรือมีความมีพลังอะไรบางอย่างที่มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันก่อนเลยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โหน้องลิซ่าไม่เคยมี energy หรือพลังงานที่ตกลงมีแต่พลังงานบวกที่พร้อมจะเสิร์ฟให้กับคนที่อยู่ข้างหน้าน้องเสมอ คนที่รักน้องนะครับ น้องก็พร้อมที่จะสะท้อนพลังบวกกลับไปแบบถาโถมเอาให้ตายกันไปเลยนะครับ และเขาก็เขียนโพสต์นี้ว่าความลำเอียงใหม่ในเมือง ฉันเดาว่าเพราะไม่มีใครอยู่เหนือพลังงานของเธอ ราชินีใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการแสดงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ ซึ่งแอดอ่านไปแล้วแอดก็ชื่นใจมากๆนะครับที่สิ่งที่น้องลิซ่าได้ทุ่มทุนทุ่มเทในการฝึกซ้อมในการคิดคอนเสิร์ตในการคิดคอนเซปต์ต่างๆออกมาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆที่คนเนี่ยเห็นคุณค่าตรงนี้ของน้องที่น้องได้มีความตั้งใจแล้วก็ส่งพลังออกมาถึงแอดด้วยจริงๆนะครับถึงเราจะดูแค่คอนเสิร์ต in Twitter ก็ตามแต่ก็มีความสุขเหมือนกันนะครับและถ้าเกิดมีวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตตรงนั้นเนี่ย โอ้โหจะมีความสุขขนาดไหนนะโอ้โหสงสัยจะฟินแล้วก็ลอยขึ้นฟ้าไปเลยเพื่อนๆ เออ อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะมาโพสต์สุดท้ายกันบ้างนะครับ โพสต์นี้ก็จะเอามาแถมให้เพื่อนๆกันนะครับ ว่าน้องลิซ่าเนี่ย โอ้โห สบายใจแล้วก็สบายดีมากๆ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ Spotify เอ้ยหรือจะเรื่องแอนตรง anti หรือ toxic fan อะไรก็ตามทีนะครับ แต่น้องของเราก็ไปเดินเฉิดฉายอยู่ในวันคริสต์มาสหรือจะไปเดินเล่นตามเมือง Notting Hills นะครับ ไปตามซีรีส์หรือตามหนังรักที่แบบว่าจูเลียโรเบิร์ตเขาเนี่ยได้ไปถ่ายทำเป็นหนังรักที่ดีเรื่องหนึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะเดี๋ยวแอดก็คงจะไปดูอีกทีนึงนะเหมือนตอนเด็กๆแอดเคยดูหรือเปล่าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆกันประมาณนี้ครับพร้อมภาพสวยๆน่ารักๆของน้องลิซ่าไปด้วยเลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยนะสำหรับวันนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ bye bye รักทุกคนนะ